กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 มีฐานะเป็นกองพันทหารปืนใหญ่ กองพลทหารม้า มีที่ตั้งชั่วคราวอยู่ที่ ศูนย์ฝึกกำลังทดแทน ค่ายธนรัฐ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีภารกิจเป็นกองพันลูกมือในการฝึกวิชาทหารปืนใหญ่ให้กับกำลังพลที่เข้ารับการฝึกณศูนย์ฝึกกำลังทดแทน ต่อมากองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 ได้รับมอบภารกิจให้เป็นหน่วยในอัตราของกรมทหารม้าที่ 2 กองทัพบกจึงสั่งการให้กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 ย้ายจากศูนย์ฝึกกำลังทดแทนมาเข้าที่ตั้งปกติถาวร ณ บ้านเลขที่ 140 หมู่ 6 ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งก็คือที่ตั้งปัจจุบันเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2508 มีพื้นที่ประมาณ 1,763 ไร่เศษ โดยเข้ามาแทนกองพันทหารม้าที่ 9 จากนั้นในปีพุทธศักราช 2522 กองทัพบกได้มีคำสั่งให้กรมทหารม้าที่ 2 ส่งมอบการบังคับบัญชากองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 ให้กับหน่วยปืนใหญ่กองพลทหารม้าที่ 1 และในปีพุทธศักราช 2523 หน่วยปืนใหญ่กองพลทหารม้าที่ 1 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 ปัจจุบันกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 เป็นหน่วยในอัตราของกรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 ซึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองพลทหารม้าที่ 1 ที่ผ่านมากองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 ได้รับมอบภารกิจสำคัญมาอย่างมากมาย อาทิเช่น ในปีพุทธศักราช 2513 ถึง 2532 จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ออกปฏิบัติราชการสนามชายแดนในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่จังหวัดน่าน พุทธศักราช 2527 ถึง 2531 จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ออกปฏิบัติราชการป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทย สปป.ลาว ในพื้นที่อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ พุทธศักราช 2530 ถึง 2531 จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ออกปฏิบัติราชการป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทย สปป.ลาว ในพื้นที่บ้านร่มเกล้า อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก พุทธศักราช 2532 ถึง 2533 ปฏิบัติราชการสนามหน่วยสันตินิมิตร จังหวัดน่าน พุทธศักราช 2539 ปฏิบัติราชการสนามโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงแม่ฟ้าหลวง แม่จัน อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช 2543 ปฏิบัติราชการสนามกองร้อยปืนใหญ่ที่ 320 กรมทหารม้าเฉพาะกิจ 3 อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช 2543 ปฏิบัติราชการสนามป้องกันชายแดนเฉพาะกิจที่ 35 อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ และอำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก ในด้านเกียรติประวัติ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 เคยได้รับเกียรติประวัติอันนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของหน่วยมาแล้วอย่างมากมาย อาทิเช่น เมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2510 หน่วยได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช 9 เมษายน พุทธศักราช 2518 ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้เข้าตีฐานที่ตั้งกองพันทหารราบที่ 212 103 บ้านห้วยโขน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน จากผลการยิงสนับสนุนของปืนใหญ่ หน่วยได้รับการชมเชย และผบ.ฐานได้รับพระราชทานแหวน สลักพระนามาภิไธยจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 เข้าร่วมพิธีตึงหมุดธงชัยเฉลิมพล ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเข้ารับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล ณ พระที่นั่งชุมสาย บริเวณสนามหน้าศาลาหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ปัจจุบันกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 มีภารกิจหลักคือ ยิงทำลายตัดรอนกำลัง หรือยิงข่มต่อข้าศึก ด้วยการยิงปืนใหญ่และประสานการยิงสนับสนุนทั้งปวง ให้แก่หน่วยดำเนินกลยุทธ์อย่างต่อเนื่อง แม่นยำ และทันเวลา อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในระบบการติดต่อสื่อสาร การต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศ งานแผนที่ปืนใหญ่สนาม การค้นหาเป้าหมายของกรมทหารปืนใหญ่ ดำเนินการสนับสนุนทางการแพทย์กับหน่วยในอัตรา ให้การรักษาพยาบาล และการส่งกลับภายในกองพัน จัดหาและแจกจ่ายสิ่งอุปกรณ์ทุกประเภท แก่หน่วยในอัตรา รวมถึงเก็บรักษาสิ่งอุปกรณ์บางชนิด บันทึกการปฏิบัติการ และรายการยุทโธปกรณ์ต่างๆ ทำการขนส่งกระสุน และวัตถุระเบิดตามอัตรามูลฐาน จัดนายทหารการยิงสนับสนุน และผู้ตรวจการหน้า สนับสนุนได้1กรม ซึ่งประกอบด้วย 3 กองพัน ดำเนินกลยุทธ์เคลื่อนที่ด้วยยานยนต์ได้ 100% และเคลื่อนที่ในภูมิประเทศอย่างจำกัด แม้ในปัจจุบัน หน้าที่ความรับผิดชอบของทหารไทยอาจเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามกาลเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่เรารักษาไว้มิให้เปลี่ยนแปลง นั่นก็คือการยึดมั่นที่จะปฏิบัติตนดังคำปฏิญาณที่ว่า พร้อมรบทุกสถานการณ์ เป็นทหารอาชีพที่มีเกียรติ เทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์